สนับสนุนโดย
โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่พูดกันทั้งโลกเลยโดยเฉพาะในวงการวิทยาศาสตร์มีการแข่งขันซึ่งเขาจัดเป็นแฟร์ทุกปีโดย Intel เป็นคนจัดเขาใช้ชื่อว่า ISEF 2009 ทุกปีเนี่ยนะครับปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่ทุกคนเข้าร่วมประกวดแล้วก็ส่งผลงานจะมีเด็กจากทั่วโลกไปสู้กันโดยคัดเลือกเด็กที่เป็นหัวกะทิเป็นงานที่แจ๋วและเจ๋งสุดไปสู้กันที่อเมริกา เด็ก 1,500 คนจาก 56 ประเทศส่งโครงงาน 700 โครงงานโดยประมาณนะครับเขาแบ่งเป็น 17 สาขา ยกตัวอย่างเช่นมีด้านสัตว์ด้านพืชคอมพิวเตอร์เคมีพลังงานสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ซึ่งในเวทีระดับนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนมวยคุณผู้ชมฮะมันเหมือนกับสถาบันแชมป์ WBC ใหญ่ๆใครก็ใฝ่ฝันอยากจะได้รางวัล เพราะหัวกะทิเจอกับหัวกะทิ top เจอกับ top ปรากฏว่าเด็กไทยไปสร้างชื่อไปกวาดรางวัลมา โดยที่กรรมการหลายท่านเห็นแล้วก็อึ้งในผลงานนะครับวันนี้ผมเชิญทีมงานรวมทั้งน้องๆเนี่ยมาปรากฏตัวในรายการซึ่งเพิ่งได้รางวัลมา ไม่กี่วันนี้เองเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไปคว้ารางวัลระดับโลกชนะประเทศหลายประเทศมากมายครับผมแนะนำไล่ไปเลยนะฮะทางซ้ายมือเนี่ยเป็นน้องจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะครับน้องพรวสุพงษ์ธีรวรรณอยู่ชั้นม.3 แล้วก็น้องอารดาสังคณิตอยู่ม.4 น้องทันพิชชาพงษ์ชัยไพบูลย์อยู่ม.4 ทีมนี้เป็นทีมหนึ่งนะครับถัดไปคือจักรเกรดใจดี จักรเกรดใจดีนี่อยู่ชั้นม.6 โรงเรียนแม่พริกวิทยา แล้วก็ยังมี ที่เห็นถัดไปจากน้องนะครับคืออาจารย์ดร. Pansak Siriruchatapong ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC เขาช่วยปั้นช่วย train ช่วยดูแลมาตลอดเวลาเพื่อไปสู้กันในเวทีระดับโลกยังมีอาจารย์ที่ปรึกษาสองท่านใกล้ชิด ก็คืออาจารย์สุวารีพงษ์ธีรวรรณนะครับอาจารย์ผู้หญิง อยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยากับอาจารย์ดร.ชัดชัยตยาพิวัฒนา เชี่ยวชาญแขนงวิชาภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิกอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับดูเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะน้องเอาพรวสุ
สวัสดีครับ ครับ
เรา ตอนทำนี่อยู่ม .2 แล้วตอนนี้ขึ้นม.3 แล้วนะครับส่งผลงานเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ เป็นเกี่ยวกับว่าเราทำหนังเทียมครับจากเซลลูโลสเจลครับโดยเราพัฒนา สูตรเพาะเลี้ยงเชื้ออะซิโตแบคเตอร์เซลินัมครับหรือว่าเชื้อที่มันผลิตเซลลูโลสเจลขึ้นมาครับ
ครับ มันไปเกิดแรงบันดาลใจยังไงถึงทำหนังเทียมฮะ
ก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยกำลังกินวุ้นมะพร้าวอยู่ครับแล้วพอดีว่าไอ้วุ้นมะพร้าวนั้นเนี่ย มันแห้งครับแล้วมีลักษณะคล้ายกับหนังครับเราก็เลยคิดที่จะลองนำหนังที่ได้จากวุ้นมะพร้าวเนี่ยลองมาทำดูครับ
ออกแค่กินวุ้นมะพร้าว
ครับ
แล้วเอ๊ะมันแห้งมันเหมือนหนังไง
ครับ
มันทำหนังได้เปล่า
อืม
ก็เลยเริ่มกระบวนการ
ครับ
พร้อมกับเพื่อน3คน
ใช่ครับ
คิดจากตรงนี้ คือคุณผู้ชมถ้าเป็นผมเนี่ยกินแล้วก็ทิ้งอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรแต่เด็กคิดฮะแล้วดูงานนะฮะ นี่คือตัวอย่างชาร์ตที่น้องเนี่ยไป present ที่อเมริกาฮะ ให้น้องอธิบายง่ายๆนะ อธิบายง่ายๆนะครับนี่ภาพข้างล่างน้องอธิบายฮะขั้นตอนก็คือไอ้ข้างล่างนี่คือเอามาจากมะพร้าวก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
มันยังไงฮะ
ก็คือว่าเราก็เริ่มจากการที่เราได้พัฒนาสูตรสำหรับการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียครับ โดยเราจะใช้เป็นน้ำจาก
ครับ
น้ำมะพร้าวบวกกับน้ำจากเปลือกสับปะรดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นน้ำเพาะเลี้ยงแล้วก็มา ใช้เชื้อแบคทีเรียตัวนี้ครับมาช่วยในการผลิตครับหมักเป็นเวลา7วันเราก็จะได้เป็นแผ่นเซลลูโลสเจลครับแผ่นนี้นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปอบที่อุณหภูมิ 80 องศา 30 ชั่วโมงครับเราก็จะได้เป็นแผ่นหนังของเราขึ้นมา แล้วก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับแผ่นหนังของเราเนี่ยเราก็ทำการฟอกฝาดด้วยเปลือกเงาะครับ
ครับ
ครับผม
เปลือกเงาะก็คือข้างล่างนี่นะฮะ
ครับนี้ครับครับผม
กล้องทันไหมฮะ เปลือกเงาะนี่ข้างล่างเนี่ยนะครับ
ครับแล้ว
เพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ครับ
ของหนังแล้วท้ายที่สุดแล้วไงฮะแล้วลงมา
ครับ ก็คือเราก็หลังจากนั้นก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้เลยครับผม
อ
ก็คือด้านล่างเนี่ยครับ
อกมาเป็นของเลย
ครับผม
คือคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยครับใครจะไปคิดว่า เด็กม.2 นะฮะนี่ม.2 นะไม่ให้ปี 2คิดแบบนี้ฮะคุณดูผลงานนะฮะดูแล้วหลายท่าน ตอนก็ไป present เนี่ยฝรั่งอึ้งฮะนี่กระเป๋า